สวัสดีค่ะ ISUZU D-MAX D Ddi Cab สี่ หนึ่งจุดเก้า ซีซี AIRBAG ปี สองพันสิบห้า แจ้งจดปี สองพันสิบหก นะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ สีขาวสวยกิฟนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ผ่านการใช้งานมาน้อยค่ะ ทรงสวยเลยทีเดียวนะคะ รถได้เดิมๆค่ะทุกท่าน ไม่มีชนนะคะ หน้าหลังเดิมๆ ตัวถังบาง น็อตไม่ขยับ เล่มพร้อมโอนค่ะ คู่มือครบ กุญแจสามดอก ประกันภัย สองบวกนะคะ ถึงปี หกเจ็ด ค่ะ มีจอ Android Navigator Bluetooth ยู เอส บี นะคะ ยางใหม่สี่เส้นค่ะ มีหลังคาแครี่บอยด้วยนะคะ ใช้งานกันได้สบาย แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น กระจกไฟฟ้า เบาะหนังสวย ภายในสวยนะคะ พร้อมใช้ได้เลยค่ะ รถกระบะคันนี้นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ราคาเงินสดสามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ สำหรับกรณีของการจัดไฟแนนซ์ค่ะ บวกเพิ่ม สองหมื่น บาท เครดิตดีจัดได้ถึง สามแสนหกหมื่น บาทนะคะ ฟรีค่าดำเนินการ ค่าประกันภัยรถยนต์ค่ะ รถอยู่ที่สามพรานนครปฐมนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อทักไปคุยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเบอร์ติดต่อผู้ขายรถคันนี้โดยตรงเลยค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ